โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Call of Duty Mobile เล่นจัดอันดับกันนั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นจัดอันดับกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปฟาร์ม rank มาเป็น rank Master 3นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ย ผมว่านะ ไม่มีคนดูคนไหนอ่ะ ที่จะแบบ ที่จะมี Call of Duty นะครับ ถึงจะมีแต่ก็น่าจะไม่กล้าท้าผม1-1อ่ะ สำหรับคนดูคนไหนนะครับ ที่แบบ มี Call of Duty แล้วอยากลอง1-1ก็สามารถมาลอง1-1กับผมได้นะครับ ผมมี clan ของตัวเองเนี่ยนะทุกคน มาเลย ลง rank มาตั้งหลายรอบละเอ้ยเหนื่อย คิดดูแพ้ถึงผมจะแพ้ผมก็ได้คะแนนเหมือนเดิมเพราะว่าผมตึงไง ตึง ผมไปก๊อปปืนเข้ามาโคตรดีเลยไม่ใช่ snipe นะครับ snipe เก่าแล้ว เอามานี่สิ โอ้โหเสียงเกมก็ ฟังไปหน่อยนะครับเล่นแบบไม่มีเสียงเกมมันไม่สนุก ครับทุกคนโป้งตายปุ้ม มันมีแต่คนมีมีดด้วย อันนี้ยิงกันธรรมดาเนาะ เมื่อไหร่เขาจะเข้ามากันวันนี้ มีแต่คนตึงๆ skin ตัวผมก็ยังโหลดไม่เสร็จนะทุกคนดูดิแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องโหลดก็ได้มองหีพิงกัน ยิง ใส่หมดแม็กวันเนี้ย รอ ยิงใส่หมดแม็กวันเนี้ย ผมจะพยายามไม่โหลดกิกเยอะนะครับเพราะว่ากิกของไอ้ Call of Duty นะถ้าเราโหลดเต็มๆนี้20 กว่ากิกะไบต์เลยนะครับทุกคนโทรศัพท์ผมรับไม่ไหวจริงๆนะทุกคน ก็เลยเอาแค่ที่พอดีนะครับทุกคน มาดี แล้วอีกคนหนึ่งทำไมเขายังไม่เข้ามาอีก ปืนกระสุนหมด โอ้ย แม่ทันใจจริงๆเฮ้ยไม่ใช่ปืนนี้ไม่ใช่ ผิดนี่ปืนนี้ นึกว่าทีมผม มีกี่คนเนี่ย คือมี5นึกว่ามี4อะไรอะคีทับดี ดีครับปืนนี้ผมไปก๊อปเขามาโคตรดีเลย ดีเลยเยี่ยมสุดๆ ไปไปโว้ยว้า ปืนอะไรเนี่ยอ๋อ เป็นอย่างวะ33เขาทุกคน33 43สวยสวย โอ้ยน่า โอ้ยโดนนำแล้วจะไหวไหมเนาะวันนี้ ทีมผมน่าจะไหวอยู่หรอก เมื่อกี้จะบอกว่าไม่ไหวนะเนี่ย ขอให้ไหวอะ อุ้ย ยังไม่ได้ยิงใครเขาเลย สุกไม่สวยแน่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โดนนำไปอีกละ แลกคะแนนไม่ได้เลย โอ้สมัยนี้ มีแต่คนเล่น Call of Duty ตึงๆนะเนี่ยแรงเนี่ย นั่นไง ไม่ทันขาดคำก็โดนเก็บไปแล้วเพื่อนผม นี่ไง วิ่งขึ้นบ้านวิ่งขึ้นบ้านนำแล้วนำ2คะแนน วิ่งเข้าไปขนาดนั้นเสียคะแนนให้เขาสิครับ โอ้เพื่อนขอโทษนะเพื่อนๆ เผลอวิ่งเข้าไปใส่เลยว่ะ พอดีห้าวเกินขอโทษนะเพื่อนๆไอตัวละครสีฟ้าผู้หญิงเนี่ยผมยังไม่ได้เลยเขาได้กันแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรานำแล้วโดนนำแล้วเราโดนนำแล้วเราดูอันดับเท่าไหร่เอ่ยว้าวอันดับ3โอ้ย RC นี่โคตรเกลียดเลย ตายซะ ตายซะอุ้ยโดน เวกเตอร์ เดี๋ยวเอามาเล่นเดี๋ยวเอามาเล่นรอก่อน นี่คนเดียว อุ้ยโดนอันนี้เต็มๆเลยเพื่อนขอโทษ เราแพ้แน่ทุกคนดูทรงละ โอ้ยไม่น่าพูดเลยยิ่งพูดยิ่งแพ้ โอ้แหลกแหลกแหลก มาทุกคนเราไม่ยอมแพ้เว้ย เราสู้เว้ยโอ้โห ปืนไฟ นี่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 ว้าย ยิงแม่นกันจังวะ คนสมัยนี้นี่โคตรแม่นเลย ตาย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 นำโดนนำแน่ๆ แพ้แง่แง่ เวกเตอร์มันก็ดีกว่าเราอะละ มันไม่ใส่กล้องเราใส่กล้องอะ แพ้แน่เลยเว้ย เดี๋ยวนะ มันโดนกับดักเพื่อนเราเหรอ อะไรวะเนี่ย โยนระเบิดไป ไม่โดนอยู่แล้วแหละหมัดเพชรเราด้วย เล่นหมัดเพชรแต่โคตรกาก วิกเตอร์เราก็ไม่ค่อยได้เล่นไงทุกคนมันดีดเกินไป ดีดเกินเยียวยาที่จะรับไว้ จะเก็บหมัดทำไมวะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาปืนนี้มาเล่นหน่อย อุตส่าห์ปลดล็อกมาไม่เล่นสักที เสียของแล้วนะโอ้โหแล้วดูเพื่อนเราดิ มันโดนเก็บกันรัวๆเลยวะ ใครมันเรียกหมามา เดี๋ยวดิ หายละโอ้ยโดนหลอย โอ้ยเพื่อน โอ้ยหนอเพื่อนแค่ยังยิงมันไม่ตาย จะยิงใครเขาได้นี่ดูผมเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวนะคะแนนมันห่างกันตั้ง40คะแนนจะไปชนะได้ไง thank you แล้วกัน ดีกว่าตายหมด ตีนะ นี่ฟันหนึ่งที นี่อย่ากับดัก โหเมื่อกี้เห็นอยู่อะนึกว่าจะไม่โดนแล้วนะ ยังโดนอีกอะโคตรตึงเฮ้ยมีเพื่อนดำเหมือนเราเลย อุ้ย ไปยืนยิงเขา เพื่อนเราขอโทษเราจะแพ้เขาแล้วอีก2คะแนนโหแล้วมันมาวางที่ถูกที่จ้ะ พยายามสุดแล้วเพื่อนพยายามสุดแล้ว ทุกคนเราพยายามสุดแล้วเราได้แค่นี้จริงๆกลับ คะแนนเดียวคะแนนเดียวนั่นไง อย่างน้อยก็ไม่ใช่เราที่ออกไปตายครับทุกคน ขอให้แรงเพิ่มอ่ะไม่ขอแรงตก วิกเตอร์มันดีจังวะ กดไลค์เลยดีจริง โอเคไม่อยากดูดีกว่า <laughs> ตายตอนแบบวิ่งขึ้นมากับเพื่อนไอเราก็ถือหอกวิ่งลุยเลยอะ ปืนแบบมีไม่ใช้ไง จะวิ่งหอกอย่างเดียวไม่รอดวิกเตอร์ โดนลิงขนาดละ วิกเตอร์ยังไงก็ไม่รอด บวกเลย บัตรป้องกันแรงช่วยชีวิต แสดงว่าเราไม่ติดใน3นะเนี่ย ถูกช่วย ถูกบัตรป้องกันแรงแสดงว่าเรา ก็ติดอยู่นะ อันดับ3ด้วย แนทเพื่อนเราไปเลย เป็นเพื่อนกันแล้ว เชิญเลยเชิญเชิญเชิญ รับหน่อยเพื่อน โอ้ รับหน่อยสินาย เราอยากจะลงแรงกับนายอ่ะ รับไหมเอ้ยรับด้วย ไปไป มีรีรอไม่รอรี รับด้วยเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ อ๋อ ปืนนี้ว่าเขาโหดจังวะเนี่ยโอ้โห กระบอกโคตรยาวเลย ไหนดูซิเรามีเซตไหนที่พอใส่ได้บ้าง เซตนี้ก็ได้มั้งไม่ได้ เวกเตอร์เราก็บรรลัยชิบหายเลย เซตดีเคไหมไม่เอา ขี้เกียจจัดใหม่อาซิดนี่แหละ มันอยู่ในโหมดปืน อันนี้เคครับผม อ้าวเฮ้ย เอานิ้ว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 นี่ ทำไมวางระเบิดไม่มาเลยอะปกติจะมาแบบวางระเบิดนะทุกคน ปกติสังเกตนะแต่ก่อนอะจะมีแต่วางระเบิดมา แต่รอบแบบพวกเนี้ยมันวางระเบิดไม่ค่อยมาเลย มีแต่คนใช้ตัวละครตึงๆเพื่อนเราด้วย ดูซิว่าจะตึงเหมือนเดิมไหม ไปลุ้นกันเลย มา นี่ คราวนี้ลองใช้สไนด์อุ้ยอะไรอะหมา สู่ขีดแน่เรารอบนี้ ตายห่าแน่ แพ้อีกแน่ๆเลย ฟู นั่นเลย โอ้ย แค่เห็นเริ่มต้นก็รู้เลย ลางร้ายมาแน่นอน แล้วมันมาไฟกันข้างบนนี่นะ ปรึม ปรึม ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่โอ้ย อะไรอะ เวอร์เวอร์โปโปหัว PG เพชร ไปเล่นยังไงให้ได้ PG เพชรครับหน้า เล่นตึงแค่ไหนนะไปได้ RPG เพชรเนี่ย อยากหยิบจะหายไปก่อน หัว PG เพชร เล่นยังไงวะน่ะ เอ้ยไม่โดน หูปืน พิมพ์เขียว อิจฉาพวกที่มีพิมพ์เขียวมากเลย จะเข้าไปยังไงเนี่ย วิ่งเข้าไปเลย ไม่ทำ damage นี่ก็หวานเจี๊ยบ จะอีตัวเอง ไอ้ลูกซองเนี่ยกวน กวนมากๆมึงเกลียดลูกซอง ไปเว้ยตกใจเพื่อนอุ้ย เพื่อนแม่งทำผมตกใจทุกรอบเลย เฮ้ยทำไมทีมมันแม่งมีแต่คน ปืนแบบตึงๆกันทั้งนั้นเลย ตาย
Lost the lead. Enemy contact.
ว้าย
UAV online.
โอ้ยเวกเตอร์คู่ไม่ได้เจอนานเลย ไม่ใช่เวลามาชมนะเนี่ย
UAV has been destroyed.
เพื่อนบิดักฐานมันงั้นเลยเหรอ
Objective almost complete.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนยิงได้ไงก่อน ต้องแอบอะนะ แต่ทีมมันนำนะ
Killer drone deployed.
ทีมเรานำ
We're almost there. Keep it up.
ผมยังไม่ได้ทำอะไร
Predator missile inbound.
เอามันอยู่ไหนเรียบร้อยผม หูห่างกันคะแนนเดียว ผมไม่ติด3อันดับอ่ะ ผมบอกแค่แหละ โคตรแบบ มั่วมาก อ่าฮะ อันดับสุดท้ายเลย โอ้ my god good man ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมเพื่อนไม่มีแต่คนเขาห้าวทั้งนั้นเลยวะ วิ่งใส่เลยอะ ไม่เป็นไรหรอก ขอชนะก็พอแล้ว ตาย อุ้ย สวย สวยงาม เอ้า มันกระโดดหนีเฉยเลย ตาย ไม่รอดอยู่ดีผม ไม่รอดกับผมอยู่ดี สองทาง แล้วมันนอนด้วยไงบดินอ่ะ โคตรตึง นี่นี่ มาหนึ่ง อุ้ย เต็มเต็มหน้า โอ้โห เสียคะแนนให้ทีมมันอีกแล้ว โอ้ย เพื่อน ขอโทษ ขอโทษที่เสียคะแนน พยายามสุดแล้วเพื่อน พยายามสุดแต่ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆเพื่อน โอ้ย อ้าว เฮ้ย แล้วหยิบถูกเซตชิบหาย หยิบเซต sniper มีดก็โคตรแม่น โอ้ย เต็มเต็มนะ โอ้ย นี่ ปืนตกเซตนี้ โอ้ ตัว ปืนเปิดเฮ้ย ปืนไฟสวย สวย ต้องหายแบบนี้สิ ว้าย ยังให้มันได้แบบนี้สิ โอ้ย แม็ก10ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะเนี่ย เราเนี่ยตัวแจกเลย เอ้ย โอ้ย อ๋อ นึกว่าตายระเบิด
Hostile hunter killer drone
ไม่ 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 มันจะชนะแล้ว มันจะชนะ มันจะชนะแล้ว แล้วอันดับสุดท้ายด้วย ไป ตาย ตาย สวย โอ้ จบเลย <laughs> ไม่ โอ้โห มันปาระเบิดมาได้แบบโคตรแบบจังหวะโคตรเหมาะ ปืนลูกซอง โอ้ ตัวละครเติม เกลียดพวกคนเติมว่ะ ไอเรากับเพื่อนเราก็ตุยกันทั้งคู่เลยเมื่อกี้ วิ่งมาระเบิดตุ้ม ตายแล้วเราก็ยังไม่ได้ดูคะแนนนะ ขอแรงเพิ่มอ่ะ ขอแรงเพิ่มมาแหละ ไม่น่าพูดเลยว่า ถึงจะแพ้มันก็เพิ่ม ไม่น่าพูดเลย คำอาถรรพ์จัด ขอติดอันดับ เออเฮ้ยนี่แหละ เพิ่มนิดเดียวเฮ้ยดีใจจังเลย โอ้ย ยิ่งเล่นยิ่งท้อเว้ย ปิดคลิปกันเลยนะครับทุกคนเราเอาอันดับที่4ลีลีลี ว้าว ขึ้นมาได้อันดับหนึ่ง ถือว่าเก่งแล้วมาปิดคลิปกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ มานะครับทุกคน